เออ
เออ
โอ้
<coughs>
เกลียดพวกแกจริงๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยเชคานว่าเชคานว่าล่าเชคาน
<chuckles>
เดี๋ยว
ไป ๆเริ่ม
เออ
แต่งตัวก่อน
สักที <chuckles> ลุง
โอ้ยดิ
แล้วลุงมองเห็นได้ไงวะน่ะ
แล้วดูดิบัง
โซฟาโซฟาความ
แต่งตัว โอ้ยทนไม่ไหวแล้วโว้ย
<chuckles>
นี่บ้านบึ้มแน่ทนไม่ไหวแล้วโว้ย
สู้กดแล้วเลยดิ
ดูดิอัดตัวอะไรมาก็ไม่รู้ บ้านบึ้มแล้ว
โอ้
ยังแต่งตัวไม่เสร็จเลยมันมีคีย์บอร์ดเทอร์โบไหมแบบกดครั้งเดียวแล้วแบบอันเนี้ย
<chuckles>
ลงต้องตั้งตั้งค่าแล้ว
ยาวๆเลย อ๋อให้มันกดรัวๆใช่ไหม
เออ นี่เก็บหมด ได้ได้จะอมตะใช่ไหม
เออ
<chuckles>
เยี่ยมตา เอาตีอะไร
เฮ้ยตัวอยู่ไหนวะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหาย กดอะไรวะ
สเปคปลากันโดดโดด
เอ็กบาร์ลุง
แล้วดูไปก่อนแล้ว
เฮ้ย
ไม่ยุติธรรมเลย
เดี๋ยวอยู่ห่างวงไอ้นี่เยอะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Party_Panic นะครับกับชาวแก๊งเกมแก่นะครับ อ่าวันนี้ก็จะมีเกมไนท์ GuideGK นะครับ InDy PAPzNew นะครับ
เดี๋ยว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 
ไม่
เขามันเร็วไปจังวะ
นะครับแล้วก็ PoyKai Channel เช่นเคยนะฮะ คลิปนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นคลิปอำลาลาจาก
อำลาลาจากเลยเหมือนเหมือนแบบ
เออคลิปอำลาลาจาก
เหมือนเหมือน เหมือนจะลาไปไหนงั้นน่ะ
See you again
ซีโอเค
ท่าฮ่าฮ่า
ฮ่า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  ที่ถามว่าวันนี้วันนี้ง่วงนะเนี่ยง่วงมากนะแต่ทำเพื่อ
เออ
กาฟูโดยเฉพาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยแต้มขึ้นกันใหญ่เลยแต้มขึ้นกันใหญ่เลย
เฮ้ยคลิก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 แบบ คลิกแบบ
นี่คลิกแบบ
โอ้ย
เมาพังอะ
ดิจิตอล คลิกแบบดิจิตอล
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยทำไมบินได้
โดนเตะไปเลยดิ
โอ้ยโอ้ย
เออเฮ้ย ๆ
คลิกแบบดิจิตอลคลิกแบบดิจิตอล
อะไรเนี่ยโดนอีกแล้ว
เร็ว ๆ ๆ ๆ
คือว่าเทพเป็นการทางป่า
เอ้ย เอ้ยทำไมคะแนนฉันน้อยจังเลยอ่ะโอ้
โอ๊ย
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่พร้อมเลยเอ้ยเดี๋ยว
โอ้
ได้ได้อยู่ออกไปก็มันสิ
อาอยู่
เหมือนเดิมครับ
เดี๋ยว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 
ไม่เอาไม่เอาอะไรทั้งนั้นไม่เอาอะไรทั้งนั้น
ใจเย็นใจเย็นยังศูนย์อยู่เลยไอ้
ไม่เอาอะไรทั้งนั้น
โอ้
ไอ้ชุดไส้กรอกนี่มันไร้ประโยชน์จริงๆเลย <laughs> ตุ้มตามตุ้มตามจังเลย
ลุกได้แล้วเว้ยลุกได้แล้วเว้ย
แล้วอะไรกันเนี่ยโอ้ยมาติดอะไรกันเนี่ยฝาแฝดได้ไงเนี่ย
ลุกได้แล้ว ลุกได้แล้ว
ดูดิ
โอ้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  อะไรกันเนี่ยฝาแฝดได้ไงเนี่ย
ลงไป
เราไป
ลบลบลบ
ไป
ลบลบลบ
โอ้โหถีบเบ้าเอ้าถีบเบ้าเฉยดูดิ
โอ้ย ไอ้หมึกไอ้หมึกเล่นแล้ว
เออ
ดูดิโอ้
วันนี้เขามาเต็ม
นี่แหละคนเขา กว่าจะไอ้นี่ยอมยอมเขาวันยอมยอมเขายอมเขา
โดนทีมรวบขนาดนี้ยังระยอมอีกเลยทำไมเป็นคนนี้
ยอมเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องไปผจญกับอะไรต่างๆเยอะแยะ
มี เสียงอะไรต่างๆด้วย
เออ
เดี๋ยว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 ใจเย็นเดี๋ยวมันหลุมใหญ่
เฮ้ย หายไปไหนวะเฮ้ย
มัน
ก็อ้าว
มันเป็นจุดแล้วมันเป็นยอดยอดค้างฟ้า เขาบอกเลยว่าอ่ากำลังจะโม้เลย
มาแรงจริงๆอย่า
ไอ้ไอ้หิมะมาหิมะมา
อย่า อย่า
ลูกยังไม่มาใกล้เลยถีบได้ไหมเนี่ย
อย่าอยู่ใกล้ๆไว้อยู่ใกล้ๆกันไว้อยู่ใกล้ๆกันไว้ เฮ้ย
ดูดูฟิวดูฟิว
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วโอ้ยหัวทิ่ม
ไปแล้ว
แล้วอยู่ใกล้กันไว้ไง
เฮ้ย
อยู่ใกล้กันไว้
เฮ้ยเออ
ข้าวา
ไอ้ <laughs>
บอกแล้วว่าเล่นเล่นเนี่ยไม่ไม่เน้นคะแนนนะบอกเลย
โอ้ <chuckles>
เออ
<laughs> ไม่เน้นคะแนนไม่เน้นคะแนน
ตำเลย ลุงว่าลุงตำ
เดี๋ยวเดี๋ยวสีแดงอยู่ไหนวะ เขาบอกเลยว่ามันถีบได้
โอ้
ใช่ <chuckles> จีบได้ไงจีบได้ จีบได้แต่ทำไมจีบไม่ได้วะทำไมจีบไม่ได้วะ
อย่า อย่า อย่า
โอ้ย
จีบได้
โอ้ย
โอ้ย
จีบได้ก็ต้องตามไปจีบ
ดูดูดูลุง
เฮ้ย ทำไมวิ่วทำไมว่าวว่าวอย่างงี้ว่าวว่าวตามกระทืบตามไปกระทืบ ตามไปกระทืบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งลุกเพิ่งลุก
ตามไปกระทืบ หนีเหรอหนีเหรอหนีเหรอ หนีเหรอหนีเหรอ <laughs>
ไม่หนีก็ตายดิ
เออ ปลาหมึกมาแรง
หลบหลบหลบ
เฮ้ย <chuckles>
เออเอาด่านหมูเลยเนี่ย
โอ้
เฮ้ยอะไร
กินหมูกินหมู
อะไร มันกระทืบมันกระทืบมันกระทืบมัน
โอ้ย
กระทืบมัน
เดี๋ยวไปโดน กดกดกดอ่า
เตะอะไรกันเตะอะไรกันเตะอะไรกันเตะว่าวเหรอเตะว่าว
<chuckles>
อืม
มาแล้ว
เฮ้ย <laughs>
เอ้ย
ดักหน้าดักหน้าดักดักหน้าดักหน้า <laughs> ดักหน้าดิดักหน้า
มาแล้ว
ดักหน้าดักหน้า โอ้ย
โอ้ย โอ้โฮ
หนี หนี
ติดติดประตูติดประตู
หาทางออกหาทางออก หา
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ทางออก
ยา
จะมาบังทำไม
นี่ชุดสวย
โมโหหัวม่วง
เลยขึ้นหน้าเลยขึ้นหน้าเลยขึ้นหน้า
โอ้ย
โอ้โหเลยขึ้นหน้าแล้วเราไม่เอาสีบลู
เหลือด้า
โอ้ยเตะกู
<chuckles> จะมาเตะสายลับไม่ได้นะ Special Agent
ไปไกล อย่าไปเยี่ยมตรงนี้
<chuckles>
ไม่อย่ามายุ่ง
เออ งอม
เต่านี่ไม่ธรรมดานะหัวเต่าเต่าล่วงยา
งอม
เต่าล่วง
เป็นวันดัน นี่มันฟอร์กาย
ไอ้แดงมาได้แดง
ฟอร์กายสไตล์ปาร์ตี้
เออ โอ้โฮ เกือบจะรอดแล้วเชียว
นี่อะไรเนี่ย
<chuckles>
ไอ้นี่อะไรเนี่ยโอ้โห
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แล้วมันมาติดอยู่ตรงนี้สาม คนเนี่ย
ดวงล้วนๆไม่เออ
อุ๊ย
เฮ้ย
อ้าว อย่าบอกไกด์ผ่านแล้วอะ
ยังยังอันดับสี่อยู่อ่า
อะไรวะเนี่ย
อันสองเนี่ยสองขวานใช่ไหม
ดึบ ดึบ ดึบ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 เฮ้ย
เออ
วิ่งไปเลยไม่ต้องกลัววิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปไม่ต้องกลัว
อือฮึ
วิ่งไปวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยไม่ต้องกลัววิ่งไปวิ่งไป
เออลง ลงพูดเหมือนพูด พูดปลอบใจ
ไกด์อยู่ตรงไหนน่ะไกด์
อยู่ห้าแล้วลุงบอกวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยก็วิ่งเลย
วิ่งไปเลยไม่ต้องกลัว
อ้าว
ตกน้ำ
เอ้ยหิมมาแล้วหิมมาแล้วเออ
เฮ้ย ฮิป ฮิปตามแล้ว โอ้โอ้
เออ
ตกตรงนี้อีกแล้ว
เอาเฮ้ย
เอ้ยหิมไปแล้ว
เร็ว ๆ อย่างงี้แหละ
ไปเรา
ขึ้นลงขึ้นลงไอ้เดี๋ยวดิโอ้โห
เราไป ชนะชนะชนะ
ลุง เร็วลุง เรียบร้อย เรียบร้อย
เฮ้ยได้อันนี้ได้อันนี้ได้
เลย ทืบใคร ทืบใคร
อา เพิ่ม
นี่ไงหันมาแล้วก็กดก่อนเลย
ไม่ทันไม่ทัน
เออ
อ้า
อี โอ๊ะ
ที่หนึ่งเหรอที่หนึ่งเหรอ
เออ เล่น
ที่หนึ่งเหรอไอ้แดงที่หนึ่งเหรอ
ออเดอร์สองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่ง go เอ้ย
ไปแล้วโอ้ยโอ้โห ฟุบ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 เอาแทงตูดแทงตูด
ไปเลย โอ้
เอ้ยเอ้ยมีเทียมมีเทียม
ทิ่ม ๆ โอ้
เราไปเราไปอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โฮ
หลบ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 
เฮ้ยตกน้ำ
<chuckles>
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทันทันอ่า
เฮ้ย อะไรเนี่ย
อา
ตกน้ำอะไรวะเฮ้ย
ติดติดติดรอดักลง
โอ้โฮ อะไรวะเนี่ย โอ๊ย
เฮ้ยยังไม่ได้ไปไหนเลย
ฟิลไม่เป็นไรฟิลไม่เป็นไร
ต้องกลัวเข็มเป็นเรื่องธรรมดาไปเลย
โอ๊ย นิดเดียว
เข็มธรรมดา ไม่กลัว
กระโดดดักกระโดดถีบ ไปแล้วทิ้งทิ้ง
เออ
ไม่ได้แล้วมันก็โดนทีมอีกตัวเนี่ย ไม่กลัว
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย หัว หัว ระวังหัว
เออ
ไม่ผ่านอีกเหรอ
อะไร อะไร เกิดแถวนี้เกิดแถวเกิดแถวนี้เหรอเกิดแถวนี้เหรอเกิดแถวนี้เหรอ
ดีแล้วดีแล้ว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เออ
คอขาดกลางทาง
เออ
โอ้ย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อะไรว่าดันลงรอดไปได้กัน
ฮะ
ติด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 
เฮ้ย
เออ
คืออะไรแสดงว่าต้องเกิดแถวนี้แน่นอนเกิดแถวนี้เหรอไปเลย
โอ้โฮ
กระตืบกระตืบ
ชิงกันตายแล้วสิบเอ็ดสิบสองกัน
<chuckles>
โอ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย
ลุกไปแล้วลุกไปแล้วลุกไปตายแล้ว
<chuckles>
นี่ รอรอกระตืบตรงนี้
<chuckles>
อย่ารอเลยนะเออ
ไป เฮ้ยโอ้โหไม่ผ่านเลยวะ เรารู้แล้วเราจะกระทืบใคร
<chuckles>
เราจะกระทืบใคร
เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งแต่งตัว
กระทืบก่อนกระทืบอีกที
<chuckles>
จะแต่งตัวเดี๋ยวโหตายตายเมื่อกี้แต่งตัวโดนเลย
ชุดนี้ไม่เหมาะครับชุดนี้ไม่เหมาะ
อา ใหม่สักตา ใหม่สักตา
ไม่เหมาะนะครับไม่เหมาะ
ไปแล้ว
คุณจะมาทำทรงผมเวจิต้าแบบนี้ไม่ได้นะครับ
<chuckles>
ไปลุกไปลุก
นี่มันทรงผู้เฒ่าเต่า
ไปลุก
เฮ้ย
เรียกตาสองตาวะ
เฮ้ย
อย่าอย่าลุกอย่า
เป็นพลังขึ้นเต่าหน่อยพลังขึ้นเต่า
พุทธต่อพุทธต่อ
พลังขึ้นเต่าหงอคงเหรอหงอคงเหรอ
Feeding Frenzy
เดี๋ยวพุทธเต่ากระเทิบ
Feeding Frenzy มันแปลว่าอะไรอะไกด์
อัดมุ
ไม่รู้ช่วยก่อนพุทธเต่ากระ
อัดมุ
<chuckles>
อัดมุ
เทิบ
ลุมโอ้
นี่นี่ นี่นี่ออกจากบ้าน
ทวจารเหรอเออโอ้ย
คุณลินลินกระเทิบต่อเลย
เออไอ้หน้าหม้อหน้าหม้อการโอ้ย
<chuckles>
นี่มันเท่าเต่านะ
อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว
ว่ายน้ำ
เกิดสเปกมา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสเปคบาร์สิ
อะ
เฮ้ยพูดเอาเต่ามาแล้ว
ตายไปแล้ว
พูดเอาเต่า
เหมือนไม่ทัน
พูดเอาเต่าดำไปแล้ว
เออ
รอด้วยพูดเอาเต่า
<chuckles>
เนี่ย กดกระทืบได้ไหม เฮ้ยอย่าอย่าอย่าจะโดนแดกแล้วจะโดนแดกแล้วอย่า
ช่วยกันพูด ช่วยกันพูดอย่างเดียวเลย เร็ว เร็วเร็ว
เต่าไม่อร่อยอย่ากินอย่ากิน
เร็วลุง เร็วลุง
พูดเอาเต่าแล้วพูดเอาเต่าโดนอะ
ลุง ลุง
เฮ้ยเฮ้ย
เร็วลุง
เร็ว
ลุง
เร็ว
ลุง
เร็ว ไปเร็ว เออ
เออ
แพ้พูดเอาเต่า ตบไปที
อย่าอ้อยไม่ทันแล้ว ไม่ทันไม่ทันไอ้คำว่าไก่เราไม่รู้จัก
เออ
ไก่ไม่รู้จัก ไก่ไม่รู้จัก
งอละกายไก่ไก่ไก่
ไก่ไม่รู้จัก
เออ
ไก่เกยอะไร
เอาไอ้ไก่ดูไก่หลุด
เออดักรอ ดักรอนี่แหละดักรอเอ้ย
ไก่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 
ดักรอนี่แหละเอ้ย โอ้โหทิ่มเลย
ไอ้ฟิวมันขโมยไก่
<chuckles> ไปขโมยไก่ ขโมยไก่บ้าน
ตรงนี้แหละ ขนไก่คนเดียวเหรอขนไก่ข้ามชาติเหรอ
ดู
ขนไก่ข้ามชาติเหรอ
ดู ดูฮิป ดูฮิป
อะไรเนี่ยยิ้มทำอะไรเนี่ยยิ้มขนไก่ข้ามชาติเหรอ
<unintelligible>
ไม่ได้
ขโมยไก่ไปหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเริ่มก่อน
โอ้ย โอ้ยสัตว์
สมัช
แหม
โอ้โฮ
ไม่ทันอ่ะ
นายก็ไปพิมพ์เสนอได้
เออ โอ้ยตียังไงให้มันเร็วที่สุด
คลิกให้มันไวที่สุด
เออ ตียังไงวะ
สเปคปลาร้อยดี
เออเนี่ยตียังไงวะ
โอ้ยไปขึ้นกันไวแท้
โอ้ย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 
สงสัย
เคาะจน เคาะจนมือจะหักแล้วโอ้
สงสัยต้องซื้อคีย์บอร์ดไว
ย โอ้ยอย่า อย่า กดเร็วๆสิกดเร็วๆเคาะ
เร็วสุดแล้ว
คีย์บอร์ดค้างแล้วคีย์บอร์ดค้างแล้ว
<chuckles> เฮ้ย เดี๋ยว เสียงมาจากไหน
เนี่ยถึงวินเนี่ยวิน
บอกพอทำอะไรกันวะแพ้กู
ได้ลงได้กวดตูด
แพ้
เสียงคุ้นๆ
เฮ้ย
เอ้ย
นี่
เอ้ยอย่าอย่า
นี่ สเปคมาเลยลูก
อย่า ตาตายแล้วเจี๊ยบเรียบร้อยแล้ว
อ่า
อืม
เออ ลิ้นลิ้น
ปากเลย
นี่วิ่งไม่เหนื่อยแล้วเนี่ย
ลิ้นห้อยเลยลิ้นห้อยเลยโอ้ยลิ้นลิ้น
อ่า อ่าอ่าตายแน่ตายแน่กองใช่ไหม
ตายตายหัวปลาหมึกไอ้หัวหมึกโดนแล้ว <laughs> ไอ้หัวหม้อไปแล้วหัวหม้อไอ้หัวหม้อโดนไอ้หัว
เออ ไม่ไหว
เดินเดิน
สั่น
อะไรก็เดินไม่สนใจเว้ย <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ
เงี้ยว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 ดูท่าเต้นด้วย
เฮ้ย
เออ เอาไม่ตามมากระตืบ
เต่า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 มากระตืบ
กระทืบกระทืบ กระทืบกระทืบ
ก็ขอจากอำลากันไปนะครับด้วยบทเพลงอะไรเดีย
ก่อนจากกันขอสัญญา
ใช่
เดี๋ยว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 
แกก็จะไปบอกทีล่าสัตว์นะฮะแถวแถวสัตหีบนะฮะสามารถไปโดเนทได้ที่กองทัพเรือสัตหีบนะฮะ
เนี่ย คุณจะได้พวงกุญแจรูปเรือครับ
<laughs> ใช่ที่จะมีศูนย์อนุรักษ์พันธุ์พันธุ์พันธุ์
เออไม่ไม่เต่าเต่าเต่า
อ่าสัตว์น้ำนะ เต่าเต่าอ่าเนี่ยดูหน้าไว้นะหน้าเต่าไว้นะเต่าจะเป็นอย่างนี้นะ <laughs> เต่าเต่า
ต้องเอา เอาพระเทปออกด้วยเทปรัดเต่าจะตายแล้ว
ไม่เรียกเต่า
เมื่อเต่ากระพริบตาด้วยเต่ากระพริบตา
เออเพิ่งเห็นเลยว่ามันใจก็เทปแปะเอา สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ส่งท้ายกันด้วยเกม Party Panic นะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปมาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง อ่า GameknightGK นะครับผมเดี๋ยวจะไปดูลิงก์ด้านล่างนะครับ InDy PAPzNew นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กันได้นะครับถึง อ่าจะห่างหายไปอีกเท่าไหร่นะหกเดือนใช่ไหมเดี๋ยวกลับมาก็จะมาเฮฮาปาร์ตี้เหมือนเดิมนะครับ อ่าแล้วอาจจะมีเขาเรียกอะไรนะบทสัมภาษณ์พิเศษเลยนะครับว่าไปเจออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยอ่าสำหรับช่องโป๊ยไก่ก็เดี๋ยวจะมีคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะครับหลังจากนี้นะครับสำหรับช่อง
สอง
ไกด์นะครับ GuideGK นี่ก็มีคลิปมาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้
ช่วงนี้หายไปสองเดือนแล้ว
เราจะเห็น อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเห็นเกมเกมแนวอะไรนะ Survivor ใช่ไหม The Last of Us ที่จบยัง
อย่าง
ยังไม่จบใช่ไหมเดี๋ยวไปติดตาม The Last of Us ได้ที่ช่องเกมไนท์นะฮะผม โอเคแค่นี้แหละ
เออ
ครับ
ไปไปไปนอนไปไปนอนไป เออพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไหมฮะ
เออ
<chuckles>